กลุ่มนี้ได้ชัวร์อนุมัติแจกเงินเพิ่ม 3,000 บาททุกคนยืนยันด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 19 มกราคม 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะข่าวสารในวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้โชคดีนะคะที่จะได้รับเงินถึงคนละ 3,000 บาทเลยทีเดียวนะคะในส่วนของรายละเอียดนะคะก็เดี๋ยวเราไปรับฟังรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะซึ่งแน่นอนก็อย่าพลาดนะคะสำหรับช่วงนี้กำลังจะมีการแจกเงินจากทางรัฐบาลแล้วนะคะซึ่งได้หลายกลุ่มนะคะแต่ก็ได้ไม่เท่ากันนะคะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องเช็คนะคะว่าในสิทธิของท่านนะคะได้รับเงินอะไรจากทางรัฐบาลบ้างนะคะในส่วนของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าที่สอบถามกันเข้ามาว่าจะมีการลงทะเบียนคัดกรองบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อไหร่นะคะก็เตรียมตัวนะคะใกล้เข้ามาแล้วเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะเกาะติดกันไว้นะคะสำหรับความคืบหน้าทางช่องแน่นอนอัปเดตข่าวสารให้ท่านฟังในทุกๆวันค่ะและเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารนี้ข่าวดีนี้พร้อมๆกันเลยค่ะยืนยันแน่นอนนะคะสำหรับกลุ่มผู้โชคดีกลุ่มนี้นะคะได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีหรือครม.เรียบร้อยแล้วนะคะยืนยันว่าจะได้รับแน่นอนแต่จะได้รับทีเดียว 3,000 บาทนั้นหรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ในส่วนของการอนุมัติเงินล่าสุดนะคะที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติค่าเสี่ยงภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.อีก6เดือนเดือนละ500บาทเป็นของขวัญปีใหม่นะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่อยู่ในอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ก็สอบถามกันเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะได้รับนะคะในส่วนตรงนี้นะคะแน่นอนก็ต้องรอทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสำหรับรายละเอียดที่ชัดเจนว่าจะจ่ายให้พ่อแม่พี่น้องอสม.เดือนที่เท่าไหร่นะคะได้รับกันเดือนไหน ซึ่งแน่นอนนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องอสมที่ผ่านมาได้รับกันอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งหมดไปเมื่อเดือนตุลาคม 2564 ที่ผ่านมาได้รับกันเป็นเดือนสุดท้ายนะคะและหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้รับกันเลยสำหรับค่าเสี่ยงภัยอาจเป็นไปได้ที่จะจ่ายย้อนหลังให้กับทุกท่านทีเดียวนะคะก็ต้องรอลุ้นนะคะซึ่งทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ย้ำนะคะว่าส่วนตัวตนก็ต้องขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีด้วยที่ไม่ทอดทิ้งคนทำงานตนได้ผลักดันช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถทุกครั้งที่เสนอไปนายกรัฐมนตรีก็จะรับไปพิจารณาและอนุมัติทันทีโดยจะดูแลไปจนถึงวันที่ไม่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นั่นเองค่ะซึ่งก็ต้องยกให้เขานะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านก็ถือว่าท่านทำงานให้กับพวกเราอย่างหนักเลยเป็นด่านหน้าต้านโควิดให้พวกเรามาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาที่มีการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 นะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับความคืบหน้าที่สอบถามกันเข้ามาว่าได้รับกันเดือนไหนแน่นอนทางช่องติดตามข่าวสารความคืบหน้าให้ท่านนะคะเดี๋ยวจะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องตามลำดับค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ